สวัสดีค่ะพบกับเที่ยงวันทันเหตุการณ์กับครอบครัวข่าว3ดิฉันสายสวรรค์ขยันยิ่งค่ะแต่เดิมเราจะจับตาเรื่องของการประชุมคณะรัฐมนตรีนัดพิเศษที่นายกรัฐมนตรีอภิสิทธิ์เวชชาชีวะได้เรียกประชุมครม.วันนี้นะคะซึ่งหนึ่งในประเด็นที่จับตากันก็คือเรื่องของการจะยกเลิกพรกฉุกเฉินหรือไม่แต่เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะก็มีเงื่อนไขประการหนึ่งที่อาจจะทำให้การยกเลิกพรกฉุกเฉินนั้นจะยังเกิดขึ้นไม่ได้ในช่วงนี้ค่ะเพราะว่าเกิดเหตุการณ์มือปืนใช้อาวุธสงครามกราดยิงรถของนายสนธิลิ้มทองกุลแล้วก็ทำให้คนขับนั้นบาดเจ็บสาหัสขณะที่นายสนธิเองก็บาดเจ็บนะคะถูกนำส่งโรงพยาบาลวชิระพยาบาลค่ะ เราไปดูเหตุการณ์นี้นะคะเกิดขึ้นเมื่อเวลา 5:40 น.ขณะที่นายสนธิลิ้มทองกุลกำลังเดินทางไปจัดรายการ Good Morning Thailand ที่สถานีโทรทัศน์ผ่านดาวเทียม ASTV ย่านท่าพระอาทิตย์โดยเขานั่งอยู่เบาะหลังของรถตู้โตโยต้าเวลไฟสีดำหมายเลขทะเบียนวแหวนลลิง 89 กทม.มีนายอดุลแดงประดับเป็นคนขับนายวายุภักษ์มัดสิมคนติดตามของนายสนธินั่งอยู่เบาะหน้ารถได้วิ่งมาถึงหน้าวัดเอี่ยมวรนุชใกล้แยกบางขุนพรหมก็มีคนร้ายขับรถกระบะวีโก้2ประตูสีบรอนซ์ทองไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนขับมาประกบรถของนายสนธิแล้วคนที่นั่งท้ายกระบะ2คนก็ลุกขึ้นกราดยิงโดยเริ่มยิงจากยางหลังจนไปถึงกระจกหน้าหลายสิบนัดก่อนที่จะขับรถหลบหนีมุ่งหน้าไปทางแยกบางลำพูหลังเกิดเหตุได้นำตัวนายสนธิและนายวายุภักษ์ส่งโรงพยาบาลวชิระพยาบาลค่ะส่วนนายอดุลคนขับถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลมิชชั่นจากการตรวจสอบที่เกิดเหตุสภาพรถคันดังกล่าวถูกยิงด้วยอาวุธปืนสงครามอาก้าและ M16 กระจกด้านหน้าเป็นรูพรุนนับได้27รูฝากระโปรงหน้า8รูกระจังหน้ากันชน7รูบริเวณซันรูฟด้านบนของรถเป็นรูโหว่ขนาดใหญ่กระจกด้านหลังแตกทั้งบานกระจกด้านหน้าซ้ายก็แตกทั้งบานยางรถทั้ง4ถูกยิงแตกน้ำมันเครื่องไหลนองพื้นถนนและยังพบปลอกกระสุนปืนอาก้าและ M16 รวมกว่า100ปลอกลูกกระสุนยังพลาดไปถูกรถประจำทางสาย 53 บริเวณด้านหน้า 2 นัดค่ะซึ่งมีนายจำนงเผาก้อนเป็นคนขับเขาเล่าว่าขณะเกิดเหตุก็ขับรถมาถึงหน้าวัดเอี่ยมวรนุชเห็นเหตุการณ์มีรถกระบะสีน้ำเงินไม่ทราบยี่ห้อและรุ่นไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนขับแซงรถคันเกิดเหตุไปจอดด้านหน้าแล้วคนร้ายก็นั่งกระบะท้าย2คนนั้นลุกขึ้นใช้อาวุธสงครามยิงใส่รถคันดังกล่าวจากนั้นก็มีรถเก๋งสีดำที่ขับตามมาขับแซงขึ้นมาใช้อาวุธปืนยิงต่อสู้กับคนร้ายแล้วคนร้ายก็หลบหนีไปนะคะลองไปฟังบางส่วนจากคุณจำนงเผาก้อนคนขับรถประจำทางสาย 53 ค่ะ
ก็ผมขับรถสวนก็ไปตรงป้ายรถเมล์ก่อนถึงป้ายรถเมล์อะฮะ เห็นเขายิงพอดีครับแต่ผมรู้ว่ายิงแต่ผมไม่เห็นว่ารถคันไหนยิง แต่รู้ว่ากระเป๋าอะกับผู้โดยสารน่ะ จะเป็นคนเห็นผมก็แค่ประคองรถออกจากที่เกิดเหตุแค่นั้นนะ
แล้วตอนนั้นเห็นไหมคนร้ายยิงมาจากจุดไหน
มันก็ รู้สึกตรงข้ามกันหรือเปล่ากับรถที่เกิดเหตุอ่ะผมก็ไม่ได้สังเกตเท่าไหร่เพราะรถผมก็ขับรถไปเรื่อยๆตรงนั้นอ่ะ พอถึงที่จุดเกิดเหตุอ่ะ ยิงเสียงปืนพอดีอ่ะผมก็ประคองรถออก
แล้วยิงคนร้ายยิงนานนานนานกี่นาที
โอ้ผมก็ไม่กำหนดระยะไหนครับผมรู้ว่าเป็นชุดอ่ะชุดใหญ่อ่ะ
ส่วนความคืบหน้าของอาการทั้งนายสนธิ ลิ้มทองกุลและคนขับรถผู้ติดตามนั้นนะคะเมื่อเวลา 8:15 น.นายแพทย์ชัยวันเจริญโชคทวีผู้อำนวยการวิทยาลัยแพทยศาสตร์กรุงเทพมหานครและวชิระพยาบาลได้แถลงข่าวถึงอาการของนายสนธิ ลิ้มทองกุลและนายวายุภักษ์มังคลศิลป์ที่ถูกยิงบาดเจ็บสาหัสรักษาตัวที่โรงพยาบาลเมื่อเวลา 6:15 น.ว่าอาการของนายวายุภักษ์ซึ่งมีบาดแผลฉีกขาดบริเวณใบหูขวาหน้าอกขวาและต้นแขนขวาขณะนี้อาการปลอดภัยแล้วนะคะส่วนอาการของนายสนธินั้นเมื่อมาถึงโรงพยาบาลยังรู้สึกตัวดีพูดคุยได้ขณะนี้แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านศัลยกรรมกำลังผ่าตัดอยู่เนื่องจากที่ศีรษะด้านขวามีบาดแผลถูกโลหะเข้าที่กระโหลกศีรษะยังไม่ทราบว่าเป็นเศษกระสุนหรือโลหะอะไรมีเลือดออกในสมองกระโหลกศีรษะแตกและศีรษะยุบลงไปประมาณครึ่งเซนติเมตรนอกจากนี้ยังมีบาดแผลที่ข้อมือขวาด้วยขณะนี้การผ่าตัดยังไม่แล้วเสร็จค่ะคาดว่าจะใช้เวลารวมประมาณ3ชั่วโมงนายแพทย์ชัยวันยืนยันว่านายสนธิอยู่ในอาการปลอดภัยหลังการผ่าตัดคาดว่าต้องใช้เวลาในการรักษาตัวอีกอย่างน้อย 7-10 วันพร้อมกันนี้ได้ขอความร่วมมืออย่าเพิ่งเข้าเยี่ยมคนไข้เพื่อความปลอดภัยนะคะและได้ประสานไปยังผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเพื่อวางมาตรการรักษาความปลอดภัยเนื่องจากเกรงคนร้ายจะหวนกลับมาลงมือซ้ำอีกลองไปฟังการแถลงบางส่วนของนายแพทย์ชัยวันค่ะ
ท่านที่สองนะครับคือท่านสนธิ ลิ้มทองกุลนะครับ ก็ถูกกระสุนนะบริเวณศีรษะนะครับ ก็มีเศษกระสุนฝังอยู่ที่ศีรษะกะโหลกศีรษะแตกนะครับแล้วก็มีกะโหลกยุบเข้าไปในเนื้อสมองเล็กน้อย แล้วก็มีเลือดออกในสมองแต่ท่านสนธิก็ยัง รู้สึกตัวดีนะครับ สามารถพูดโต้ตอบได้นะครับ แล้วก็ขณะนี้ก็นำเข้าห้องผ่าตัด นะทางทีมคณะแพทย์ ทางศัลยกรรมศาสตร์ก็ได้ให้การรักษาโดยการผ่าตัด คาดว่านะครับคาดว่า ไม่น่าจะมีปัญหาในด้านการรักษาพยาบาลท่านคงจะปลอดภัยดี นะครับในส่วนของวิทยาลัยก็ให้การรักษาอย่างเต็มที่ หลังผ่าตัดก็คงใช้เวลาผ่าตัดประมาณ3ชั่วโมง ที่เอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์เนี่ยเห็นจุดเดียวนะครับ ที่กะโหลกศีรษะด้านขวา
กะโหลกศีรษะแตกเป็นสาเหตุเพราะอะไรครับ
ก็ตัวกระสุนกระแทกอะครับ
ขณะที่ผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเรียกประชุมพนักงานที่เกี่ยวข้องนะคะเพื่อที่จะติดตามหาคนร้ายในคดีนี้ค่ะแต่เบื้องต้นก็ยังคงตั้งไว้ถึง2ประเด็นไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเคลื่อนไหวทางการเมืองแล้วก็เรื่องส่วนตัวด้วยค่ะ พลตำรวจโทวรพงษ์ชิวปรีชาผู้บัญชาการตำรวจนครบาลได้เดินทางมาที่สน.ชนะสงครามเรียกประชุมชุดสืบสวนเพื่อประมวลเหตุการณ์และเร่งรัดเจ้าหน้าที่ให้หาตัวคนร้ายมาดำเนินคดีเบื้องต้นได้สอบพยานไปบ้างแล้วและจากการตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดบริเวณแยกเทเวศพบรถต้องสงสัยแต่ก็ไม่ชัดเจนไม่สามารถมองเห็นทะเบียนหรือสีของรถต้องสงสัยคันดังกล่าวได้ค่ะคาดว่าคนร้ายที่ลงมือก่อเหตุครั้งนี้มีไม่ต่ำกว่า 4 คนโดยใช้รถปิกอัพไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนหลังก่อเหตุขับรถหลบหนีไปได้สำหรับสาเหตุนั้นตำรวจตั้งไว้2ประเด็นไม่ว่าจะเป็นการที่นายสนธิออกมาเคลื่อนไหวทางการเมืองและเรื่องส่วนตัวอย่างไรก็ตามขณะนี้ชุดสืบสวนได้กระจายกำลังออกหาเบาะแสคนร้ายกลุ่มนี้แล้วพร้อมกันนี้ได้เพิ่มกำลังดูแลความปลอดภัยที่สถานีโทรทัศน์ ASTV อย่างเข้มงวดด้วย
เราก็ได้รวบรวมพยานนะที่เห็นเหตุการณ์เนี่ยมาซักถามไว้ ครบถ้วนนะครับหมายถึงว่าได้เพียงพอที่จะทราบรายละเอียดแห่งคดีในเบื้องต้นแล้วนะครับ ตอนนี้เราให้ไปดูอยู่นะครับก็ไปดูเรื่องของกล้อง CCTV ตอนนี้ยังไม่พบว่ามีอะไร ผิดสังเกตนะครับ
ปืนที่ใช้นี่มีกี่ชนิดครับ
ณ ขณะนี้ พบนะครับยังไม่ได้ตรวจรายละเอียดนะครับพบ3ชนิดนะครับก็มีปืนอาก้านะครับพบปลอก64นัด แล้วก็ปืน แล้วก็ HK พบปลอก17นัดแล้วก็ M16 พบปลอก3นัดครับมีการใช้ปืน M79 ยิง นะครับแต่ว่าหัวกระสุนเนี่ย ไม่ระเบิดนะครับหัวกระสุนทะลุเข้าไปในรถเมล์สาย30ที่จอดอยู่ที่นี่นะครับก็แสดงว่า จุดยิงกับจุดที่ไปกระทบกับรถเนี่ยมัน ระยะมันสั้นมันเลยยังไม่ทำงานนะครับ หัวกระสุนยังควงไม่ครบรอบ ก็จริงๆก็มีนะครับผมเคยจับได้ในพื้นที่ภาค 7เนี่ยก็มีทั้ง M79 มีทั้งอาก้ามีทั้ง HK ที่บุคคลธรรมดาใช้อยู่ก็มีนะครับ ใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้ก็เป็นบุคคลธรรมดาเป็นชาวบ้านเนี่ยครับที่ใช้ทั้ง M16 ทั้งอาก้าทั้งทุกอย่างมีได้ครับ ครับ
รองเลขาธิการนายกรัฐมนตรียอมรับนะคะว่ากรณีเกิดเหตุยิงนายสนธิลิ้มทองกุลเมื่อช่วงเช้านี้อาจจะมีผลต่อการตัดสินใจยกเลิกพรก.บริหารราชการฉุกเฉินในช่วงนี้ก็ได้นะคะเพราะว่าวันนี้ได้นำเรื่องนี้เข้าสู่ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีนัดพิเศษดังนั้นจึงต้องพิจารณากันอย่างเข้มงวดแล้วก็บอกว่าการเดินทางของนายกรัฐมนตรีในระยะนี้อยู่ในการควบคุมของหน่วยงานความมั่นคงด้วยค่ะ